ก๊อกก๊อกก๊อกบอกเลยนะ ทรงจั่วก็มีนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบทรงจั่วต้องไม่พลาดเลยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศาลาศิวาลัยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีศาลาไม้สักทองนะคะ ไปนั่งเล่นไว้สักหลังหนึ่งนะคะ ภายในบ้านหรือสถานที่ต่างๆนะคะ เอาไว้จัดสวนอย่างเงี้ย ก็คือสามารถ add ไลน์เข้ามาหาเปียได้ทางนี้เลยนะคะ หรือสามารถติดต่อโทรมาหาเปียได้ตลอดเลยนะคะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นศาลาไม้สักทอง เสาพื้นที่นั่งโต๊ะกลางพนักพิงดอกฉลุนะคะ จะเป็นไม้สักหมดเลย จะเป็นสักทองสักใหม่ แต่ว่าตัวนี้ไซส์อยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบ โครงสร้างหลังคาเราจะใช้เป็นไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้สะเดา แป้นตรงกลางนะคะ ก็เอาไว้ติดโคมไฟได้สำหรับตรงหน้าบันนะคะ เราก็จะใช้ไม้สัก และกาแลจะไปติดด้านบนที่หน้างาน สำหรับใครที่ชื่นชอบทรงจั่วนะคะ ก็สามารถสั่งได้เหมือนกัน ถ้าไม่เอาขนาดไซส์สองเมตรห้าสิบนี้ ต้องการเป็นไซส์สองคูณสองเมตรก็สามารถทำได้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลย ยังไงเป้ก็ขอฝากศาลาไม้สักทรงจั่วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ